สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะ ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอส่งกำลังใจให้กับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างอาศรเพชรศรสุพรรณค่ะ ที่อาการเนี่ยทรุดหนักลงอีกครั้งนะคะ จนลูกชายต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยค่ะ ต้องส่งกำลังใจให้กับนักร้องรุ่นใหญ่วัย เจ็ดสิบสาม ปี ศรเพชรศรสุพรรณอีกครั้งนะคะ หลังก่อนหน้านี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากอาหารเป็นพิษค่ะ แต่ว่าล่าสุดอาการก็ทรุดหนักโดยลูกชายสิริโชคศรสุพรรณได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เผยว่าตอนนี้คุณพ่อศรเพชรอาการทรุดหนักเลยค่ะ หามส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ ตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ยังไม่ได้สตินะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองคุณพ่อด้วย ซึ่งทางลูกชายได้เผยอาการของคุณพ่อว่า เมื่อวานนี้คุณพ่อศรเพชรมีอาการเพลีย จึงได้มาให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะคะ ก่อนจะกลับบ้านไปพักผ่อน จากนั้นช่วงดึกเริ่มมีอาการหายใจไม่ออกค่ะ แล้วก็หมดสติบนที่นอน โดยมีอาการชักร่วมด้วยนะคะ ซึ่งระหว่างการนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยคุณพ่อก็หยุดหายใจไปประมาณ ห้า นาทีเลยค่ะ พอมาถึงโรงพยาบาลคุณหมอได้ปั๊มหัวใจขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็เข้ารักษาตัวใน ไอ ซี ยู นะคะ ตอนนี้อาการทรงตัวความดันชีพจรปกติแล้วค่ะ พร้อมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ